นายกรัฐมนตรีอิสราเอลพร้อมที่จะยอมรับหลักการในข้อตกลงหยุดยิงกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์แล้ว หลังผู้แทนจากสหรัฐขู่จะหยุดเดินหน้าเจรจา แล้วไปรอทรัมป์มาดำเนินการตอนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดี สื่อของอิสราเอลและสหรัฐรายงานว่า นายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูของอิสราเอล พร้อมที่จะยอมรับข้อตกลงหยุดยิงกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอน โดยมีสหรัฐเป็นตัวกลางการทำข้อตกลง ซึ่งภายใต้เงื่อนไขของข้อตกลงจะครอบคลุม 3 ขั้นตอนคือ กองกำลังป้องกันประเทศของอิสราเอลและกลุ่มฮิซบอลเลาะห์จะยุติการสู้รบ ตามด้วยการที่กลุ่มฮิซบอลเลาะห์จะถอนกำลังออกจากทางตอนเหนือของแม่น้ำลิตานีม รวมถึงกองกำลังป้องกันประเทศของอิสราเอลก็จะถอนกำลังออกจากพื้นที่ระหว่างแม่น้ำและเส้นแบ่งเขตที่แบ่งเลบานอนจากอิสราเอลและพื้นที่ราบสูงโกลันที่ถูกยึดครอง จากนั้นทั้งสองก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการเจรจาเรื่องขอบเขตของพรมแดนใหม่ ในขณะที่หน่วยงานระหว่างประเทศที่นำโดยสหรัฐจะดูแลให้เลบานอนตอนใต้ปลอดทหาร และหากฮิซบอลเลาะห์ผิดสัญญาสงบศึก สหรัฐก็จะสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารครั้งใหม่ของกองทัพอิสราเอล ทั้งนี้เนทันยาฮูได้พบปะกับคณะรัฐมนตรีและหัวหน้าหน่วยข่าวกรอง เพื่อหารือเกี่ยวกับการหยุดยิงเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยความกังวลหลักของเนทันยาฮูก็คือ การหาวิธีนำเสนอข้อตกลงดังกล่าวต่อสาธารณชน ซึ่งได้แก่จุดมุ่งหมายที่เป็นการนำเสนอการสงบศึก ไม่ใช่เป็นการประนีประนอม และจะเป็นประโยชน์ต่ออิสราเอล อย่างไรก็ดีรายงานของสื่ออิสราเอลอย่างคาน ไวเน็ต และฮาอาเรตซึ่งอ้างข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ทั้งในอิสราเอล สหรัฐ และเลบานอนต่างระบุว่า การอนุมัติข้อเสนอดังกล่าวยังไม่เป็นที่สิ้นสุด และยังมีอีกหลายประเด็นที่ต้องแก้ไข แต่อิสราเอลได้อนุมัติหลักการสำคัญของข้อเสนอดังกล่าว และส่งเรื่องต่อไปยังเลบานอนเรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้หลักการยังเน้นไปที่เสรีภาพของอิสราเอลในการปฏิบัติการบนชายแดนกับเลบานอนและซีเรีย หลังจากข้อตกลงได้รับการสรุปแล้วอีกด้วย ทั้งนี้ตามรายงานของสื่อหลายสำนักได้ระบุว่า อาโมส ฮอสเตน ผู้แทนพิเศษของสหรัฐได้กล่าวกับเจ้าหน้าที่อิสราเอลเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า นี่จะเป็นโอกาสสุดท้ายของพวกเขาที่จะเดินหน้าข้อตกลงดังกล่าว และหากพวกเขายังไม่ยอมรับอีก ฮอสเตนก็จะยอมแพ้ จากนั้นอิสราเอลและกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ก็จะต้องรอจนกว่าโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีคนใหม่จะเข้ารับตำแหน่งในเดือนมกราคม ก่อนที่ความพยายามไกล่เกลี่ยของสหรัฐจะกลับมาดำเนินการอีกครั้ง เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ฮอสเตนเดินทางเยือนทั้งอิสราเอลและเลบานอน เพื่อผลักดันข้อตกลงที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐ ซึ่งจะทำให้กลุ่มฮิซบอลเลาะห์ถอนทัพไปทางเหนือของแม่น้ำลิตานี และกองทัพเลบานอนจะกลับมารับผิดชอบพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนอีกครั้ง นอกจากนี้ภายใต้การหยุดยิงที่อาจเกิดขึ้น กองทัพเลบานอนก็จะเป็นผู้รับผิดชอบในการป้องกันไม่ให้กลุ่มฮิซบอลเลาะห์กลับมาตั้งหลักใหม่ในเลบานอนตอนใต้ได้